君は組織がプロジェクトの最高傑作だ。
これを
信じること。
信じることで裏切られてもきた。
必ず殺す。
やはり。
俺は俺なり。
あなたのプラーナ、魂の自由を取り戻して。
ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Motorcycle in the Movie กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะมาเจาะลึกถึงรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในหนังนั่นเองนะครับ ซึ่งการเจาะลึกในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาเจาะลึกนะครับ ถึงรถมอเตอร์ไซค์ครับที่อยู่ในหนัง Shin Kamen Rider นั่นเองนะครับ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ครับที่อยู่ในหนังเรื่องนี้นะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 1 คันครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ 1 คันครับ แต่มีอยู่ 2 รูปแบบนั่นเองนะครับ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ครับ มีชื่อว่า Cyclone นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับประจำตัวนะครับของเหล่า Kamen Rider นั่นเองครับ และก็น่าจะถูกใช้ครับด้วยตัวพวกกิกกี้ครับของช็อกเกอร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารูปร่างรถเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีความแตกต่างอะไรกันบ้างครับ โดยประวัติครับของรถคันนี้ครับถูกออกแบบและสร้างโดยครับศาสตราจารย์ฮิโรชิมิโดริกาวะนั่นเองครับ ส่วนสเปคครับของ Shin Kamen Rider นี่ครับก็ไม่ได้มี Official มาตายตัวครับ แต่ผมขออ้างอิงจาก Cyclone ในปี 1971 นะครับ เพราะว่าน่าจะเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นหนังเหมือนกึ่งกึ่ง reboot นะครับ โดยถ้าเป็นสเปครถของ Cyclone คันนั้นครับก็เป็นเครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์นะครับ มีพละกำลังถึง 200 แรงม้าครับ และยังสามารถขี่ด้วยความเร็วนะครับถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ และรถคันนี้ครับยังมีความสามารถครับในการกระโดดครับได้ไกลราวๆประมาณ 30 ถึง 40 เมตรนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆครับ นอกจากสเปคของตัวรถแล้วครับ ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่นนะครับ รถคันนี้ครับสามารถแปลงร่างได้ครับ หรือว่า Transformer ได้นั่นเองครับ โดย Transformer ครับจะมีอยู่ 2 โหมดหลักๆด้วยกันครับ โหมดที่ 1 ครับก็คือโหมด Civilian ครับ หรือว่าโหมดบุคคลทั่วไปนะครับ ใช้งานทั่วไปตามคลิปวิดีโอที่เพื่อนเห็นเลยครับนี่ครับรถคันนี้ครับเป็นโหมด Civilian นะครับ แล้วก็เน้นใช้ในฉากแอคชั่นโลดโผนนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับเหล่า Kamen Rider เนี่ยครับเข้าสู่การต่อสู้ครับเขาจะปรับเปลี่ยนรถของเขาครับให้กลายเป็นโหมด Transformer นั่นเองครับ ตามรูปเลยครับ นี่ครับคือโหมด Transformer ครับ โดยโหมด Transformer เนี่ยครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะได้ความสามารถพิเศษขึ้นมานะครับ ความสามารถพิเศษนั้นครับก็คือเรื่องของเกราะนั่นเองครับที่จะถูกเสริมเติมแต่งเข้ามาตัวรถนั่นเองนะครับ โดยก่อนครับที่ถูกใส่เข้ามาเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากครับ ถึงแม้ว่าจะโดนระดมยิงนะครับจากปืนหลายกระบอกเนี่ยก็ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยสักนิดนะครับ ตามรูปเลยเห็นไหมครับ โดนยิงหลายกระบอกมากครับ แต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย แล้วก็เกราะนี้ครับ มันแข็งชนิดที่ว่าสามารถขับชนอะไรก็ได้ครับ โดยที่รถเนี่ยไม่เสียหายเลยนะครับ และก็นอกจากเกราะแล้วครับ เรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ โดยเมื่อปรับโหมดแล้วครับ ท่อไอเสียนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนมาครับเป็น Rocket Booster นะครับ ซึ่งไอ้ Rocket Booster เนี่ยมันสามารถช่วยเพิ่มความเร็วให้กับรถนะครับ และไอ้เจ้า Rocket Booster เนี่ยครับ นอกจากอ้างอิงครับดีไซน์มาจากในปี 1971 แล้วครับ ที่สามารถเป็นเครื่องยนต์จรวดได้ครับ ในภาคนี้ครับ ตัว Rocket Booster เนี่ยมันยังมีความสามารถพิเศษมากกว่าตัว Original ครับ นั่นคือมันสามารถนะครับหันตำแหน่งท่อจรวดเนี่ยให้ออกทางด้านข้างรถได้ถึง 45 องศาครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของรถครับในท่าต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ และก็ยังไม่หมดครับประโยชน์ของ Rocket Booster ครับยังสามารถเอามาใช้ในการโจมตีได้ด้วยครับ เอามาไว้เผาศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็รถคันนี้ครับ ความสามารถอีกหนึ่งอย่างเนี่ยน่าจะเป็นการควบคุมหุ่นยักษ์นั่นเองครับ ซึ่งหนังตระกูลชินเนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งครับที่เขาเหมือนเป็นปล่อยของเล่นออกมาครับ ที่เอาเอวาเกเลียน เอาชินก็อดซิลล่าชินอุลตร้าแมน แล้วก็ shin kamen rider เนี่ยมารวมร่างกันนะครับ แล้วกลายเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ครับ แล้วเจ้าไซโคลนเนี่ยรถไซโคลนเนี่ยมันอยู่เหมือนเป็นห้องบังคับการยังไงอย่างนั้นครับ ผมก็เลยคิดว่าความสามารถพิเศษของไซโคลนเนี่ยน่าจะเป็นห้องบังคับการหลักของหุ่นก็ได้นะครับ นี่คือนะครับรถที่ถูก Transformer แล้วนั่นเองครับ หรือว่าปรับโหมดนะครับจาก Civilian Mode มาเป็น Transformer Mode นะครับ แล้วก็ข้อพิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยครับ ที่ผมสังเกตในหนังครับ นั่นคือรถคันนี้ครับ มีระบบ Auto Pilot ครับ หรือว่าการขับขี่โดยตัวเองครับ แม้ว่าจะไม่มีใครนั่งอยู่บนนั้นก็ตามครับ โดยฉากนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นฉากที่รถเนี่ยเคลื่อนตามตัวเอกได้นั่นเองครับ นี่คือคุณสมบัติครับของรถไซโคลนนั่นเองนะครับ ที่คาดว่าน่าจะอยู่ในหนังชุด Kamen Rider นี้นะครับ ต่อมาครับก็เป็นประวัติในการออกแบบรถคันนี้ครับ โดยรถคันนี้ครับถูกออกแบบนะครับ โดยคุณอิกุโตะยามาชิตะนะครับ โดยคอนเซปต์การออกแบบนะครับของรถคันนี้ครับก็คือเป็นการนะครับออกแบบอ้างอิงครับจากดีไซน์ในปี 1971 นะครับ แต่ว่าก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปครับ ไม่ได้ดึงดีไซน์มาทั้งหมดครับ โดยเอกลักษณ์ครับที่เขายังเอามาใส่อยู่ครับ นั่นคือเรื่องของท่อไอเสียนะครับ และก็ช่วงหน้ารถครับ แต่ว่าก็มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันมีความทันสมัยขึ้น ให้มันดูมีความเป็นโลกอนาคตมากขึ้น แล้วก็ยังคำนึงครับในการใช้งานและก็ความสมเหตุสมผลในการดีไซน์นะครับ มากกว่าไซโคลนในปี 1971 นั่นเองครับ และก็ด้วยการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ทำให้ครับการใช้รถเดิมครับจากในปี 1971 เนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมครับ แล้วก็ด้วยเนื่องกฎหมายครับของประเทศญี่ปุ่นที่เขาเคร่งครัดในเรื่องของข้อบังคับกฎระเบียบการจราจรเนี่ยมันก็ทำให้การออกแบบเนี่ยครับของคุณอิกุโตะเนี่ยก็ยากลำบากมากครับ โดยการออกแบบเนี่ยเขาต้องสร้างใหม่ทั้งคันนะครับ รถก็เป็นรถสมัยใหม่นะครับ จะใช้รถสมัยเก่าอย่างที่บอกไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ากฎหมายหลายๆอย่างเนี่ยไม่รองรับนะครับ โดยรถที่เขาเอามาสร้างเนี่ยก็เป็นรถในปัจจุบันครับ แล้วก็การสร้างการออกแบบต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้แม่พิมพ์นะครับ หล่อขึ้นมาครับ จากพวกเรซินพวกไฟเบอร์กลาสนะครับ แม้แต่ท่อไอเสียนะครับเขาก็ยังต้องใช้ไฟเบอร์กลาสหรือว่าเรซินเนี่ยหล่อขึ้นมาแทนที่ว่าจะใช้เป็นท่อไอเสียจริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยกฎหมายของญี่ปุ่นครับ มันก็เลยเข้มงวดมากขึ้น ในเรื่องของการดัดแปลงสภาพของรถนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนของ Kamen Rider เนี่ยน่าจะสังเกตได้ครับว่าในยุคโชวะเนี่ยฉากแอคชั่นที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ใน Kamen Rider เนี่ยนะครับจะมีให้เห็นบ่อยมากและมันมาก แต่พอมายุคหลังๆยุคเฮเซปลายๆแล้วก็มาในยุคเรวะเนี่ยแทบไม่เห็นฉากแอคชั่นที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เลย แม้แต่ฉากเดียวนะครับ เรียกได้ว่านานๆทีจะมีให้เห็นครับ นั่นเพราะว่าเรื่องของกฎหมายตัวนี้นั่นเองครับ ก็เลยทำให้มีผลในการสร้างเจ้ารถ Cyclone ในฉบับนี้นั่นเองครับ ไม่ต้องฉบับนี้ครับ ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเหล่ารถของ Kamen Rider เนี่ยมักจะเป็นชุดพวกพลาสติกหรือว่าเรซินไฟเบอร์เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ จะไม่เหมือนในยุคก่อนๆนะครับ ซึ่งรถ base นะครับหรือว่ารถพื้นฐานเนี่ยก่อนที่จะมาปรับแต่งให้เป็นรถ Cyclone ครับ ทางทีมงานครับเลือกรถครับจาก Honda ครับในตระกูล CB ทั้ง 2 ตัวครับ โดยในโหมดครับ Civilian เนี่ยเขาจะใช้นะครับเป็นรถ Honda CB 250R นะครับโฉมปี 2018 นั่นเองครับ โดยโฉมนี้ครับ ถ้าคนไทยครับจะคุ้นเคยครับในตระกูล CB 300R ครับเป็นโฉมเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าขนาดเครื่องเนี่ยจะต่างกันแค่นั้นแหละครับ โดย Honda CB 250R นะครับ จะเป็นรถแนว Sport Naked Bike นะครับ เครื่องยนต์ครับเป็นแบบ 1 สูบ ขนาด 250 cc เครื่องยนต์เป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ และมีเกียร์ 6 สปีดแบบคลัตช์มือ เครื่องยนต์ชุดนี้ให้พละกำลังสูงสุดถึง 27 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดที่ 23.3 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์มีการระบายความร้อนด้วยน้ำ มีความจุถังน้ำมัน 10.1 ลิตร โดดเด่นด้วยโช้คอัพ upside down หน้านะครับ และโช้คหลังเป็นแบบ monoshock ใส่ยางหน้าขนาด 110/70 ยางหลังขนาดใหญ่ถึง 150/60 ขนาดวงล้อ 17 นิ้ว โดยรถคันนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 145 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ โดยราคาขายของรถคันนี้ครับ ถ้าในญี่ปุ่นครับ จะมีราคาขายครับอยู่ที่ 489,500 เยนครับ หรือว่าราวๆประมาณ 121,700 บาทไทยครับ แต่ในบ้านเราครับไม่มีตัวนี้ขายครับ ตัว CB250R ครับ บ้านเราเนี่ยจะมีขายก็คือ cb300r นะครับ เป็นรถแบบเดียวกันเลยครับ เพียงแค่อย่างที่บอกไปต่างกันแค่ขนาดเครื่องยนต์ครับ cb300r นะครับ ในบ้านเราเนี่ยจะขายอยู่ที่ 155,200 บาทนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ครับว่าใช้แทนกันได้ครับ ทั้ง body เนี่ยเหมือนกันหมดต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับ เผื่อใครจะเอาไปแต่งนะครับ โดยการแต่งรถคันนี้ครับ Civilian Mode เนี่ยก็มีความโดดเด่นครับ โดยท่อเสียนะครับ จะออกมาครับฝั่งละ 3 ท่อนะครับ และตัวครอบไฟหน้าเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งครับ ไฟหน้าตัวนี้ครับ ไม่ใช่ไฟหน้าเดิมของ CB250R ครับ มันจะเป็นไฟของพวกตระกูล Rebel นะครับ ซึ่งน่าจะมาจากการ custom นะครับ และต่อมาครับในหมวด Transformer นะครับ หรือว่าหมวดต่อสู้นะครับ ซึ่งในหมวดนี้ครับ เขาจะเลือกใช้ครับเป็นรถของ Honda CBR 650R นะครับ โดย CBR 650R ครับ เป็นรถแนว Sport Naked Bike นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 สูบเรียง ขนาดเครื่องยนต์ 649 ซีซี เครื่องยนต์เป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบ มีเกียร์ทั้งหมด 6 สปีดแบบคลัตช์มือ โดยรถคันนี้ให้พละกำลังสูงสุดถึง 94 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดก็คือ 63 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีความจุถังน้ำมันใหญ่ถึง 15.4 ลิตร โช้คหน้า Upside Down โช้คหลังเป็นแบบ monoshock มีระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกหน้าคู่ จานเบรกใหญ่ถึง 310 มิลลิเมตร มาพร้อมกับคลิปเปอร์เบรก 4 pot 2 ตัวนะครับ และเบรกหลังครับ ขนาด 240 มิลลิเมตร มีคาลิปเปอร์เบรกนะครับ 1 pot เบรกเป็นแบบ ABS ทั้งหน้าหลังนะครับ ยางครับ ล้อหน้า 120/70 ล้อหลัง 180/55 ครับ โดยมีน้ำหนักตัวครับ 202.5 กิโลกรัม โดยราคานะครับของ CB650R ครับของญี่ปุ่นครับ จะมีราคาอยู่ที่ 133,000 เยนนะครับ ถ้าหากตีเป็นเงินไทยครับ จะอยู่ราวๆประมาณ 256,830 บาทครับ โห ราคานี้บอกเลยว่าถ้าเปิดในไทยเนี่ย ตลาดแตกแน่นอนนะครับ ถูกกว่าในไทยเนี่ย เกือบแสนบาทนะเพื่อนๆ ซึ่งรถคันนี้ครับ มีขายในประเทศไทยครับ เจ้า CB650R ครับ ราคาขายในประเทศไทยครับ จะอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาซื้อรถเนี่ยไปแต่งตาม Shin Kamen Rider เนี่ยครับ ก็นั่นแหละครับ ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครซื้อเนี่ยเอาไปแต่งตามเรียกผมไปรีวิวด้วยนะครับ รีวิวให้ฟรีครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ปัตตานี นาราธิวาส ยะลา หรือเชียงใหม่เชียงราย ผมก็ไปให้ฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับก็คือรถต้นแบบครับ หรือว่ารถเบสพื้นฐานครับ ก่อนที่จะเป็นเจ้า Cyclone ในหนังชุด Shin Kamen Rider นั่นเองนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆครับ คิดเห็นยังไงครับกับรถ Cyclone ในหนังเรื่องนี้ครับ ผมว่าการดีไซน์เนี่ยมันเท่มากครับ เท่กว่า original ในปี 1971 ซะอีกนะครับ เห็นแล้วแบบอยากจะทำสักคันหนึ่งครับ แต่ติดเรื่องของตังค์นี่แหละครับแหมเป็นแสนนะครับ ถ้าไม่รักจริงไม่มีเงินเหลือพอทำไม่ได้นะครับ ก็โอเคครับ ก่อนจากกันไปครับ เพื่อนๆครับ บอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเห็นรถ Cyclone ในหนังเรื่องนี้บู๊ล้างผลาญแบบไหนครับ และคาดหวังกับหนังชุดนี้ยังไงบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกเราไว้ตรงใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ ผม Exciter Rider ต้องขอตัวไปปราบเราร้ายก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเห็นชิน